สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูว่านหางต้นนี้กันค่ะ ต้นของเขาเนี่ยก็คือ ยาวขึ้นมาเยอะค่ะ จนทำให้ต้นเขาเนี่ยเอ็นไปเอ็นมา ไม่มั่นคงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแลเขากันค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะตัดต้นเขานะคะ ต้นเขามีความยาวแบบนี้ เราจะไม่ตัดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะตัดประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตัดแล้วก็หลุดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาใบที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นเขาหนามากเกินไป เราจะได้เอาไปปลูกต่อค่ะ เพราะถ้ามีมากเนี่ยมันก็อาจจะดูแลลำบากหน่อยนึงนะคะ สำหรับใบที่เหลือเนี่ยเราเหลือไว้เพื่อที่ให้เขาดูแลต้นเขานะคะ จะได้แตกหน่อไวขึ้นค่ะ อันนี้เตรียมลงกระถางนะคะ ต้นนี้เราเอาใบออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมเหลือนิดเดียวเองผอมๆเลย เอาออกไปไม่กี่ใบเอง วันนี้เราจะปลูกแบบไม่ใช้ดินนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ใบไม้ค่ะ รองก้นกระถางไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่แกลบไปนิดหน่อยนะ แต่เราจะไม่ใช้ดินนะรอบนี้ เราจะใช้หินค่ะ ในการปลูกเขาแค่ประคองให้เขาไม่ล้มแค่นั้นแหละ ถามว่าทำไมต้องใช้หินเหรอคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยค่ะ การย้ายกระถางว่านหางเนี่ยมันก็เป็นปัญหากับฝน ก็เรื่องเชื้อรานี่แหละค่ะ เราก็ปลูกแบบไม่มีดินไปก่อนแล้วกัน พอเขาแข็งแรง เราก็จะเอาเขาลงดินค่ะเราจะใช้หินประคองต้นเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสักเดือน2เดือนค่ะ ต้นเขาก็น่าจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็น่าจะโตขึ้นด้วยนะ อันนี้เราก็ใช้ยางรวบต้นเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรง แบบนี้ล่ะค่ะ ปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เขาอยู่ได้ บางคนก็จะคิดว่า เอ้ย แค่นี้มันจะอยู่ได้เหรอ อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ เดี๋ยวรอดูค่ะ ส่วนข้างหลังที่นอนอยู่เนี่ยคือรอปลูกนะคะ นี่ก็ได้2เดือนแล้วนะคะ เป็นไงคะ ดูแข็งแรงไหมคะ ปลูกด้วยหินเนี่ย ดูเขาไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง ดินแฉะน้ำเยอะ หรือเชื้อราเลยค่ะ ใบก็ดูอวบ แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็มีใบขึ้นมาเยอะกว่าเดิมด้วย ต้นใหญ่ขึ้นด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาหินออกมาดูนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินเข้าไปแทนค่ะ พอเราเอาหินออกนะคะ ก็จะเห็นว่านี่ไม่มีดินเลยนะ เขาก็อยู่ได้นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่แทนหินนะคะ ก่อนเอาดินใส่เนี่ย เราก็จะตัดใบที่เขาดูไม่ค่อยแข็งแรงออกนะคะ คือเขาน่าจะแก่แล้วแหละ เนี่ยเห็นไหม เขาเหี่ยวแล้ว ถ้าเราทิ้งไว้แล้วใส่ดินไป มันก็คงแห้งแล้วก็หลุดไป ติดต้นนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้อีก ก็เอาออกไปเลยดีกว่า สำหรับการใส่ดินนะคะ เราก็จะใส่แค่ประมาณท่วมต้นของเขาอะค่ะ ไม่ให้ท่วมใบนะ เอาแค่นั้นก็พอ ไม่ต้องใส่จนเต็มกระถางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราตัดใบเขาออกมาใช้เนี่ย เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะเติมดินเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน ถ้าเราใส่จนเต็มเนี่ย จะเป็นการกระตุ้นให้ต้นของเขาอะสูงขึ้นเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ใส่แค่ท่วมต้นก็พอ แล้วเราก็ใช้หินนะคะ ในการจัดทรงต้นเขาให้เป็นพุ่มนะคะ ให้มีทรงสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้นว่านหางต้นนี้ เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้ละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ